Alhaitham told you he's a feeble scholar, did he? <laughs> Well, that's a bold-faced lie.
Told you.
So his false modesty was just a facade to hide his true abilities?
Absolutely. He doesn't want others knowing his true strength.
Well, how strong is he? Stronger than you?
Of course not.
You know, I actually ran into him last week while I was in the desert looking for creative inspiration.
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuKeeNam28 ในซีรีส์ตัวละครในความทรงจำกับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมาพูดถึง alhaitham เสมียนกล้ามแน่นแห่งแดนปัญญากันนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีการเล่นพี่แต้มในแบบของพี่กันเลยดีกว่า alhaitham นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อพี่แต้มเนี่ยมีตำแหน่งเป็นเสมียนคนปัจจุบันของสถาบันซูเมรุนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดการเอกสารต่างๆของสถาบันทำให้ตัวพี่แต้มเองเนี่ยก็เป็นคนที่รู้เรื่องราวต่างๆในสถาบันเยอะที่สุดเลย แต่ก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่าใครต่อใครจะรู้ว่าพี่แกเป็นเสมียนของสถาบัน แต่นอกจากเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใส่ใจหรอกนะครับว่าพี่แต้มอาจจะเป็นใครมาจากไหน ในเรื่องของการทำงานของพี่แกเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการเข้าประชุมต่างๆด้วย แต่ตัวพี่แกเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจกับงานประชุมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดหากจำเป็นต้องเข้าจริงๆ ก็จะจดแต่เนื้อหาสำคัญสำคัญเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆเล็กๆน้อยๆก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยนะครับว่าอยากจะจดหรือไม่ ดูอย่างเงี้ยก็เหมือนพี่แกเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยพี่แกก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในซูเมรุด้วยนะครับทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นเสมียน แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆเช่นกันนะครับ alhaitham นะครับตัวละคร 5 ดาวธาตุไม้ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำ damage ในสนามแล้วก็แปะธาตุไม้เป็นอย่างดี แต่การใช้งานพี่แต้มให้ได้มีประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องฝึกในเรื่องของการเลี้ยง stack ของกระจกข้างตัวไว้หน่อยนะ เพราะว่าจำนวนกระจกที่มีเนี่ยจะส่งผลต่อ damage ที่พี่แต้มทำได้ด้วย เช่นถ้าในกรณีของท่าไม้ตายเนี่ยถ้าพี่แต้มใช้โดยที่ไม่มีกระจกอยู่ก็จะมีการโจมตีแค่ 4 ครั้ง แต่ถ้าเกิดมีกระจก 3 อันเนี่ยจะโจมตีถึง 10 ครั้งเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะโดยค่า stat ที่สำคัญของพี่แต้มเนี่ยก็จะอยู่ที่ค่าความชำนาญธาตุกับค่าพลังโจมตีนะครับ และถึงแม้จะบอกว่าใช้ถึง 2 ค่า แต่เป็นไปได้ก็ควรให้ความสำคัญกับค่าความชำนาญธาตุก่อน เพราะถึงแม้ตัวคูณของท่าไม้ตายจะใช้ค่าพลังโจมตีมากกว่า แต่ในส่วนของ skill ธาตุแล้วก็พรสวรรค์เนี่ยจะเป็นการนำค่าความชำนาญธาตุมาใช้มากกว่านะครับ รวมถึงการทำปฏิกิริยาต่างๆ ค่าความชำนาญธาตุเนี่ยก็จะส่งผลต่อความแรงด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ค่าฟื้นฟูพลังงานธาตุก็สำคัญเช่นกัน เพราะท่าไม้ตายเนี่ยนอกจากจะทำ damage ได้แล้ว ยังมีส่วนช่วยในการแปะธาตุแล้วก็เลี้ยง stack ให้ต่อเนื่องขึ้น และถ้าอยากให้พี่แต้มเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นก็อย่าลืมทำค่า critical ไว้ด้วยนะครับ อันนี้เรื่องของอัตราคริความแรงคริก็พิจารณาตามสมควรได้เลย ในส่วนของอาวุธที่พี่ให้พี่แต้มใช้เนี่ยปัจจุบันจะเป็นดาบประจำตัวอย่าง Light of Folia Incision นะครับที่จะให้ค่า stat เป็นความแรงคริที่สูงมากๆ และยังมีคุณสมบัติในการเพิ่มอัตราคริให้เล็กน้อยด้วย นอกจากนี้ถ้าการโจมตีปกติเนี่ยสร้างความเสียหายธาตุจะมีการ buff ช่วยในการโจมตีปกติ แล้วก็ skill ธาตุเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นตามค่าความชำนาญธาตุด้วยนะ แต่ก่อนหน้าที่ยังไม่มีดาบประจำตัวเนี่ยพี่จะใช้เป็นดาบ Harbinger of Dawn นะครับที่จะให้ stat เป็นความแรงคริเช่นกัน แต่ความเป็นดาบ 3 ดาวเนี่ยก็จะให้ stat อื่นๆ น้อยลงด้วย แต่ก็ดีที่ว่าให้อัตราคริที่สูง ในกรณีที่สามารถเลี้ยงพลังชีวิตได้เกิน 90%เอาจริงๆมันก็ดีนะ แต่ ฝึกเอาหน่อยแล้วกันเนาะและดาบอีกอันหนึงที่สามารถหาได้ง่ายๆเนี่ยก็จะเป็น Iron Sting นะครับแต่อันเนี้ยจะให้ค่าความชำนาญธาตุแทน และหลังจากที่สร้างความเสียหายธาตุก็จะเพิ่มความเสียหายที่ตัวละครทำได้ด้วยนะครับแต่อาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำค่า critical หน่อยเท่านั้นเองนะและสุดท้ายก็จะเป็นดาบ Black Sword นะครับที่จะให้เป็นค่าอัตราคริแล้วก็ช่วยเสริมพลังในการโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีให้พี่แต้มด้วย แต่จะให้ดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องใช้งบแล้วก็ใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าต้องเติม Battle Pass ถึง 5 รอบกว่าจะได้ขัน 5 เลยนะครับสำหรับ Artifact ที่พี่ให้พี่แต้มใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเซต Gilded Dream 4 ชิ้นนะที่ช่วยเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับพี่แต้มแล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ความชำนาญธาตุด้วย อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความต่างของธาตุของตัวละครในทีม ถ้าต่างกันก็เพิ่มความชำนาญธาตุแต่ถ้าเกิดเหมือนกันก็จะเพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนั้น หรืออีกเซตที่ใช้ได้เช่นกันก็จะเป็นเซต Deep Wood 4 ชิ้นนะครับผมที่นอกจากจะให้โบนัสความเสียหายธาตุไม้แล้ว หลังจาก skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายเนี่ยโจมตีถูกศัตรูจะลดความต้านทานธาตุไม้ของศัตรูลงด้วย แต่ถ้าเกิดมีคนในทีมใช้เซตนี้แล้วก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีทั้ง2เซตที่กล่าวมาที่มี stat รองดีๆ ก็สามารถใส่เป็นยำความชำนาญธาตุโบนัสธาตุไม้หรือว่าฟื้นฟูพลังงานเล่นแก้ขัดไปก่อนก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็น stat ของพี่แต้มของพี่ในปัจจุบัน สรุปแล้วแนวทางการปั้น Alhaitham แบบสั้นๆ ก็ตามนี้เลย Stat ที่สำคัญนะครับก็จะเป็นค่าความชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ค่า critical อาวุธที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นดาบประจำตัวอย่าง Light of Folia Incision Iron Sting นะครับ Black Sword หรือว่า Harbinger of Dawn ก็ใช้ได้ Artifact ที่น่าใช้นะครับก็จะเป็นเซต Gilded Dream หรือว่าเซต Deep Wood Memory หรือใส่เป็นเซตยำความชำนาญธาตุกับโบนัสความเสียหายไม้หรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็พอใช้ได้นะ นอกจากนี้กลุ่มดาวที่น่าสนใจก็อยู่ที่ C1 เมื่อฝนกระจกโจมตีถูกศัตรูจะทำการลด cooldown skill ธาตุลง C2 กระจกแต่ละอันเนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าความชำนาญธาตุให้ โดยสามารถซ้อนทับได้ 4 ชั้น C4 หลังจากใช้ท่าไม้ตายจะเกิดเอฟเฟกต์จากการใช้และก็สร้างกระจกนะ โดยทุกอันที่ใช้ไปเนี่ยจะทำให้ตัวละครในทีมได้รับความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น แต่ว่าทุกหนึ่งอันที่สร้างขึ้นเนี่ยจะทำให้พี่แต้มได้โบนัสความเสียหายไม้เพิ่มขึ้นแทนนะครับ และสุดท้าย C6 ที่หลังจากใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะสร้างกระจก 3 อัน โดยไม่สนจำนวนกระจกที่ใช้ไป และถ้ากระจกถึงขีดจำกัดจะเพิ่มอัตราคีและก็ความแรงคีให้พี่แต้มด้วยนะ พี่แต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่พี่นำมาใช้เล่นบ่อยมากๆในปัจจุบันนะครับแม้ว่าช่วงที่ปั้นได้โอเคแล้วแล้วก็ยังไม่มีอาวุธประจำตัวก็ตามพี่แต้มก็ยังสามารถนำไปเล่นกับทีม Hyper Bloom ได้ดีแต่หลังจากที่ได้ดาบประจำตัวมาแล้วเนี่ยพี่ก็เปลี่ยนมาใช้ดาบประจำตัวแทนแล้วก็เล่น Hyper Bloom เช่นเดิมนะครับเพราะว่ามันง่ายอีกทั้งช่วงนี้ก็ขี้เกียจแก้ flag ให้พี่แกด้วยก็เลยเล่นแบบนี้มันสะดวกกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะแปะไม้ให้ทีมรัวๆเนี่ยก็สุดยอดแล้วไหนจะช่วยแทรก damage ของตัวเองได้ดีอีกด้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครถามว่าตัวไหนน่าเปิดมาใช้เนี่ยก็จะเป็นพี่แต้มนี่แหละที่น่าเปิดใช้จริงๆแต่บอกไว้นิดนึงก่อนนะครับว่าแอบใช้ stat เยอะอยู่ปั้นแรกๆก็แอบท้อเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วมาดูกันว่าตัวละครในความทรงจำตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นใครจะเป็นตัวที่ทุกคนคิดไว้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาทายดูกันนะครับแล้วตัวละครในความทรงจำของทุกคนเป็นใครกันบ้างก็อย่าลืมแวะมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับบาย